เฮ้ยทุงของพี่ไปรอบหน่อยดิแม่งมันให้กูพากอะไรก็ไม่รู้พากอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันยากไหมหือคิดว่ากูพากนานไหมกว่าจะพากเดี๋ยวมันลิ้นแทบจะพังทรมานนี่ชอบจังเลยเนี่ยฮะ แม่งกูเต้นใส่แล้วนี่มึงเอ้ยแม่งใจร้ายใจดำให้กูพากอะไรก็ไม่รู้โอเคเดี๋ยวกูพากก็ได้ ถ้าเกิดตัวคุณอยากพากย์คลิปกับแอดล่ะก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงเข้ากลุ่มดิสของแอดคลิกเข้าไปและเลื่อนหาช่องส่งคลิปภาพมีมกับแอดหลังจากนั้นก็ส่งคลิปภาพเสียงของตัวเองมาโดยคลิปต้องเป็นภาพนิ่งและไม่มีเอฟเฟกต์เสียงใดๆเพราะเดี๋ยวที่เหลือแอดจัดการเองใครที่งงก็ลองมาดูคลิปเป็นตัวอย่างในดิสได้เลยนะแค่นี้ก็ได้พากย์คลิปได้กันและ มีคนเคยกล่าวเอาไว้ว่าเกมช่วยให้เราคลายเครียดได้ใช่ใช่มันคลายเครียดได้จริงๆนะแต่ว่ามันไม่ใช่กับการลงแรงการที่มึงเลือกลงแรงก็ไม่ต่างกับร่างตัวเองไปลงนรกหรอกนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดไปเล่นเกมทำสวนท่องฟ้าเนี่ยผมไม่ว่าสักคำหรอกเพราะมันลดความเครียดได้จริงๆนะแต่เกมเชี่ยแล้วก็ตามถ้าเกิดมันมีแรงเข้ามาเนี่ยมึงเตรียมตัวเลยว่าแม่งจะเครียดแน่นอนตัวมึงจะหัวร้อนเหมือนคนบ้าแล้วมึงก็จะเล่นมันอย่างบ้าคลั่นจนตัวมึงไม่สนบ้าสนบออะไรแล้วเฮ้ยฉันอยากจะเห็นคอมนายจังเลยอ่ะพวก คอมนายอยู่ตรงไหนนะพวกนะไม่เห็นเลยอ่ะมันก็อยู่ตรงนี้ไงสัตว์มึงตาบอดสีหรือไงเลยไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเนี่ยเช็ดแม่นี่ไงคอมพิวเตอร์กูมึงเป็นคอมพิวเตอร์แอร์หรือไงจริงๆพัสโลเนี่ยเขาอาจจะพูดถูกก็ได้นะฮะว่าคนที่ตาบอดสีอะไรเนี่ยก็จะมองไม่เห็นสีนั้นไปเลยคนตาบอดก็จะมองเห็นเป็นกำแพงเปล่าๆและก็ใช่แล้วครับไอ้เชี่ยนี่คือหนึ่งในนั้นดูพระสุโลแล้วหลอน จากเจ้าไม้พรีเซนเตอร์ทาบ้านในวันนั้นจู่ๆตัวเขาก็ได้กลายเป็น stickman ถือไม้เบสบอลฆาตกรสุดเหี้ยมกับวลีติดปากก็คือ
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya
กูว่ามึงกลับไปเป็นพรีเซนเตอร์สีทาบ้านเหมือนเดิมดีกว่านะน่าจะเหมาะกับมึงเยอะเลยอ่ะอันนี้แม่งโคตรเมากาวเลยขอสักป๋องสองป๋องให้เส้นเลือดมันสูบฉีด เมื่อนักท่องเวลาเผลอไปขยับเก้าอี้ทำให้เส้นเวลานั้นคลาดเคลื่อนและนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ Happy birthday นะเดนจิขอบคุณมากนะพาวเวอร์สัมภาษณ์กันแบบนี้เลยอ่ะพวกนายเนี่ยซาบซึ้งโคตรเลยอ่ะเมะกูมันเปลี่ยนธีมทันทีเลยฮะจากเมะที่มันทำร้ายจิตใจเดนจิมันกลายเป็นเมะที่แบบอบอุ่นหัวใจซะงั้นฮะที่จริงเมะก็เปลี่ยนชื่อด้วยนะจ๊ะกลายเป็น Little Chainsaw Man ยังไงล่ะเราไปตามหาพลังมิตรภาพกันนี่มันแค่ขยับเก้าอี้นะเนี่ย โถ่ยฉันโดนงูกัดเหลือเวลาอีก5 นาทีเท่านั้นแล้วก่อนที่ตัวฉันจะตายนะกูก็เลยให้งูมันกัดเพิ่มเพิ่มเวลามา10 นาทียังไงล่ะแค่นี้ก็รอดตายแล้ว ใครเห็นก็อึ้งทึ่งเสียวมึงคิดได้ยังไงวะนะว่าแต่ทำไมเวลามันลดลงแทนล่ะเมื่อเห็นตัวละครแบงค์ในคลิปล่าสุดของพระสุโลคนอื่นเห็น <laughs> มึงตาบอดสีแดงมึงไม่เห็นกูหรอกทฤษฎีของกูได้ผลเขาเซ็นเซอร์อะไรยาวๆวะนะและนี่คือสิ่งที่ผมเห็นครับ
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on.
มึงคิดว่าตัวเองเป็นเลดฮักหรือไงวะอันนี้แฟชั่นบ้าอะไรเนี่ยกูเข้าไม่ถึงว่ะหรือว่าเขาเป็นคนดังหรือเปล่าวะผมในวันสงกรานต์เมื่อเริ่มมีคนตีกันและทุกอย่างก็เริ่มวุ่นวายผมจึงรีบอุ้มเด็กออกมาเพื่อไม่ให้โดนลูกหลงแค่นี้ตัวเธอก็ปลอดภัยแล้วนะเจ้าหนูและนี่คือเสียงภายในใจของเขาครับเดี๋ยวแม่งมาเจ็บเดี๋ยวสินค้าชิ้นนี้แม่งไม่ได้ราคาแค่เอาไปได้คนเดียวเดี๋ยวแม่งก็ได้หลายล้านแล้วนะไปเที่ยวสงกรานต์เนี่ยก็ระวังบุตรหลานของท่านด้วยนะครับสงกรานต์มึงก็เอาเหรอเนี่ยเขาเรียกว่า golden time ครับวินาทีแห่งความรวย
อยากดูมากไม่ใช่เหรอว่ากางเกงในของฉันน่ะสีอะไรนั่นก็ดูให้เต็มตา
โอ้โหเป็นเทนซะด้วยอ่ะนี่มีแฟนยังอ่ะขอแต่งงานเลยได้ไหมใส่อย่างนี้สเปคพี่เลยครับน้อง ลุงครับว่างจังไหนมาส่งรูปหรือมาสั่งเสื้อหรือมาคุยกับลุงแกเหงาละฮือหน้างาน32ไอ้ใหม่มาทำหินร่วงใส่รถเขาครับแล้วรถเขาเป็นไรเยอะไหมเนี่ยไม่ครับมันบอกสีถลอกนิดหน่อยอ่ะแล้วเจ้าของรถเขาว่าอะไรไหมเนี่ยเขายังไม่กลับมาที่รถนะฮะเคถ้ากลับมาแล้วเนี่ยก็โทรมาบอกด้วยแล้วกันนะและนี่คือสภาพรถที่โดนหินหล่นใส่นะครับ นี่เรียกถลอกแน่นะวิบ้านกูเรียกพังย่อยยับเลยนะเนี่ยมันบอกถลอกนิดหน่อยครับนิดหน่อยพี่มึงนี่ ความรู้สึกผมเมื่อเพื่อนที่เล่นเกมด้วยกันค่อยๆหายไปทีละคนเหตุผลก็เนื่องมาจากพวกเขาโตขึ้นกันแล้วมันเป็นเรื่องปกติของโลกเรานะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องมีชีวิตที่ต้องไปใช้นะทุกคนก็มีเส้นทางของตัวเองฮะทุกคนก็ต้องมีครอบครัวมีภาระหน้าที่ที่ต้องไปรับผิดชอบถูกไหมฮะฉะนั้นฮะมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยแต่ยังไงพวกเราเนี่ยก็สามารถกลับมาเจอกันได้ตลอดนะเพราะว่ากูไม่ได้ตายโอเคไหมมึงอยากเจอกูมึงก็นัดกูออกมาแค่นั้นเองหรือมึงอยากเล่นเกมก็นัดมาครับไม่ต้องดราม่ากูกำลังเส้นๆเลยแต่ตอนนี้ก็ตายเกิดใหม่ตัวนี้เขาดูเหมือนยอดนักสู้กังฟูเลยนะยังไงนะกูขออีกรอบดิ สุดยอดปรมาจารย์ศิลปะป้องกันตัวจากประเทศจีนสวัสดีครับอาจารย์ชิฟู และนี่คือหนังที่มีคนถือระเบิดเข้าไปดูมากที่สุด กูจะไประเบิดหนังเชี่ยนี่เพราะแม่งมันมีลุงพีถ้าเกิดมีลุงพีสักฉากกับเพลงยอดฮิตนะมึงแบบลุงพีเจอเพชรแล้วเย่เฮ้ยลุงพีเจอเพชรแล้วโย มึงเอาไปเลย1,000 เต็ม 10 คะแนน ผมรู้สึกยังไงหลังจากเห็นแมวของผมวิ่งหนีเจ้าหนูแทนที่มันจะวิ่งเข้าไปกัดไอ้หนูนั่นเป็นชิ้นๆฉันคงจะเลี้ยงแกแบบมนุษย์มากเกินไปสินะไอ้สัตว์มึงเป็นแมวนะเว้ยเขี้ยวเล็บก็มีมึงเป็นนักล่านะเฮ้ยก็มึงให้มันแดกแต่มีโอไม่เคยปล่อยให้มันอดอยากมันก็เลยไม่เคยเรียนรู้ไงว่ามันต้องล่ายังไงผิดที่มึงนะไม่ได้ผิดที่แมวจูจุสึไคเซ็นมหาเวทผนึกมารอันนี้มึงภาคไหนเนี่ยสงสัยภาค2เนี่ยคงจะเปลี่ยนธีมมาครับจากการล่าคำสาปเนี่ยมาเป็นการตีวอลเลย์บอลแทนแล้วกันนะเดี๋ยวอาจารย์หาทางลงของเรื่องไม่ได้ไงแล้วก็อยากขายพลังมิตรภาพของเรื่องด้วยไงจู่ๆไปโอลิมปิกซะงั้น